แม่ๆรู้ไหมคะว่าปัญหานอนไม่หลับนะคะ นอนหลับไม่ลึก หลับไม่สนิทนะคะ นอนดึก มีความเครียด มีความวิตกกังวลนะคะ นอกจากที่จะทำให้ระบบการทำงานต่างๆของร่างกายผิดปกติแล้วนะคะ ยังส่งผลต่อภาวะเจริญพันธุ์ค่ะ เป็นสาเหตุหนึ่งของการมีบุตรยากอีกด้วย ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะคะ ส่งผลต่อสมองและอวัยวะต่างๆ รวมถึงระบบฮอร์โมนนะคะ ที่เสียสมดุล และการหลั่งฮอร์โมนเพศที่ผิดเพี้ยนไป ส่งผลต่อการตกไข่ที่ผิดปกตินะคะ ทำให้รอบเดือนผิดเพี้ยนไปนะคะ คุณภาพไข่เสียหาย รวมถึงมีปัญหาในเรื่องของการฝังตัวของตัวอ่อนนะคะ เพราะว่าร่างกายอักเสบ ปัญหาเหล่านี้ส่งผลให้ลดอัตราการตั้งครรภ์ในฝ่ายหญิง นอกจากนี้ค่ะ ปัญหาในเรื่องของการนอนที่ไม่มีคุณภาพนะคะ ยังลดการสร้างสเปิร์มที่มีคุณภาพของผู้ชายอีกด้วยค่ะ จากงานวิจัย Sleep Circadian Rhythm and Fertility นะคะ ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Current Sleep Medicine Report เมื่อปี สองพันสิบหก ค่ะ ศึกษาพบว่าผู้ชายและก็ผู้หญิงนะคะ มีสมองส่วนที่ควบคุมการหลั่งฮอร์โมนที่ทำให้เราหลับและก็ตื่นนะคะ เช่นฮอร์โมนเมลาโทนิน ฮอร์โมนคอร์ติซอลนะคะ เป็นสมองส่วนเดียวกันที่กระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนเพศค่ะดังนั้นฮอร์โมนที่ควบคุมการตกไข่นะคะ ฮอร์โมนที่กระตุ้นการเจริญเติบโตของฟองไข่ในผู้หญิง รวมถึงฮอร์โมนที่ควบคุมการผลิตสเปิร์มในผู้ชาย สัมพันธ์กับคุณภาพของการนอน นอกจากการที่เรานอนไม่หลับนอนดึกหรือว่ามีความเครียดนะคะ จะส่งผลต่อฮอร์โมนต่างๆในร่างกายให้ไม่สมดุลแล้วนะคะ ยังส่งผลสำคัญเลยค่ะในเรื่องของการฝังตัวของตัวอ่อนเพราะฉะนั้นในช่วงที่เราใส่ตัวอ่อนนะคะ คุณหมอมักจะย้ำเราเสมอเลยค่ะว่าต้องนอนให้หลับนะคะ อย่าเครียดแล้วก็อย่านอนดึกอีกด้วย เพราะฉะนั้นแม่ๆที่ใส่ตัวอ่อนนะคะ ควรนอนไม่เกินสี่ทุ่มค่ะ แล้วก็ไม่ควรที่จะมีความเครียดแล้วก็วิตกกังวลนะคะ เพราะฮอร์โมนคอร์ติซอลนะคะ จะถูกผลิตออกมา ฮอร์โมนตัวนี้เรียกว่าฮอร์โมนแห่งความเครียด เมื่อมีฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยในร่างกายที่มากเกินไปนะคะ จะส่งผลทำให้ร่างกายอักเสบ เมื่อร่างกายอักเสบนะคะ ก็จะมีผลทำให้ไข่ที่ได้รับการปฏิสนธิแล้วที่เป็นตัวอ่อนนะคะ ฝังตัวที่ผนังมดลูกได้ยากขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้เรามีบุตรยากค่ะ ส่วนในด้านของผู้ชายนะคะ มีงานวิจัยเรื่อง Sleep Can Affect Male Fertility นะคะ ของ Boston University School of Public Health นะคะ เมื่อปี สองพันสิบหก ศึกษาพบว่าการนอนที่เพียงพอนะคะ ของผู้ชายนะคะ ควรนอน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ส่วนผู้ชายที่นอนน้อยกว่า หก ชั่วโมงนะคะ จะส่งผลต่อโอกาสที่จะทำให้คู่ของตนตั้งครรภ์ลดลงถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อรอบเดือนเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะ ยังมีงานวิจัยอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Medical Science Monitor เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ โดยทำการศึกษาทำการทดลองกับผู้ชายชาวจีนนะคะ จำนวน เก้า ร้อยแปดสิบเอ็ด คนค่ะ โดยการเทสการนอนหลับนะคะ ผลสรุปออกมาว่าจำนวนชั่วโมงในการนอนและการนอนดึกนะคะ ส่งผลต่อคุณภาพของสเปิร์มนะคะ ทั้งในแง่จำนวนของสเปิร์ม ในแง่ของการเคลื่อนไหวหรือการวิ่งว่ายของสเปิร์ม และอัตราการมีชีวิตอยู่ของสเปิร์มค่ะด้วยเหตุนี้นะคะ ครูก้อยจึงได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ค่ะสำหรับผู้ที่เตรียมตัวมีบุตรนะคะ ที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของการนอนไม่หลับ หรือว่าหลับไม่สนิท หลับไม่ลึกนะคะ นอนไม่เพียงพอ หรือมีความเครียด ความวิตกกังวล ด้วยน้ำหลับ Night Shot วิตามินช่วยนอนหลับ เพื่อการหลับลึก ฮอร์โมนดี มีลูกง่ายสูตรเฉพาะเพื่อการนอนหลับที่มีคุณภาพ ด้วยสารสกัดนำเข้าจากต่างประเทศระดับพรีเมียม ที่ช่วยปรับสารสื่อประสาทที่รบกวนการนอนหลับ เพื่อปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายให้สมดุล นำไปสู่การนอนหลับลึกหลับแบบมีคุณภาพ ด้วยมาตรฐานการผลิตที่ทันสมัยและปลอดภัย นอนไม่หลับไม่ใช่จะทานยาอะไรก็ได้ แต่ต้องปลอดภัยสำหรับคนเตรียมตั้งครรภ์ น้ำหลับ Night Shot จากสารสกัดธรรมชาติ เก้า ชนิด ที่จะช่วยให้เรานอนหลับลึก ฮอร์โมนดี มีลูกง่ายสารสกัดตัวแรกนะคะ ฟาร์มากาบาค่ะ ฟาร์มากาบาเป็นตัวช่วยลดระดับของฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียด ส่งผลให้การหลั่งฮอร์โมนเพศสมดุลขึ้น วงจรการตกไข่เป็นปกติขึ้น และควบคุมการผลิตสเปิร์มของผู้ชายให้ดีขึ้น นอกจากนี้ค่ะ ฟาร์มากาบานะคะ ยังเป็นตัวช่วยเพิ่มระดับของโกรทฮอร์โมน ซึ่งช่วยชะลอภาวะการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายค่ะ เพราะเมื่ออายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ ร่างกายจะผลิตโกรทฮอร์โมนลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และลดลงแบบนี้ในทุกๆ สิบ ปีค่ะ ในฟาร์มากาบานะคะ ยังมีสารสำคัญที่ชื่อว่าแกมมาออริซานอล ทำหน้าที่เพิ่มระดับไขมันดีให้แก่ร่างกายนะคะ ซึ่งไขมันดีชนิดนี้ค่ะ จะไปกำจัดคอเลสเตอรอลนะคะ ทำให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้น และนอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติในการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประโยชน์ต่อเซลล์ต่างๆในร่างกาย รวมถึงเซลล์ไข่และผิวพรรณอีกด้วยค่ะ ซึ่งเจ้าตัวฟาร์มากาบาตัวนี้นะคะ ที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นตัวช่วยเพิ่มการผลิตคลื่นสมองประเภท alpha wave ค่ะ ซึ่งเป็นคลื่นสมองที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายลดความเครียด และส่งผลต่อการนอนหลับที่ดีขึ้นค่ะ ฟาร์มากาบาจึงเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาหลับหลับตื่นตื่นนะคะ นอนไม่หลับหลับไม่ลึกนะคะ เพราะว่าตัวฟาร์มากาบามีงานวิจัยบอกว่าช่วยเพิ่มระยะการหลับลึกหรือนอน อาร์ อี เอ็ม นะคะ แล้วก็ลดอาการอ่อนเพลียจากการนอนไม่เพียงพออีกด้วยค่ะจะเห็นว่าฟาร์มากาบานะคะ เป็นตัวช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการนอน จึงทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะคะ หลังจากที่เราตื่นนอนค่ะ ใน Night Shot นะคะ มีส่วนผสมของฟาร์มากาบาซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะนะคะ ระดับนวัตกรรมของประเทศญี่ปุ่นนะคะ สูงสุดในปริมาณถึง สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ ซึ่งเป็นปริมาณที่ maximum ตามที่ อย.กำหนดนะคะโดยเจ้าตัวฟาร์มากาบาตัวนี้นะคะ ที่เลือกใส่เข้าไปในผลิตภัณฑ์น้ำหลับ Night Shot นะคะ จะต้องเป็นตัวที่เป็นระดับนวัตกรรม และเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะเท่านั้นนะคะ เพราะมันมีงานวิจัยรองรับชัดเจนค่ะว่าช่วยลดเวลาที่ใช้ในการนอนหลับให้สั้นลง ช่วยให้หลับไวขึ้น เจ็ดสิบเอ็ เอ็ดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ หลังจากรับประทานฟาร์มากาบาเป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ และจากงานวิจัยนะคะยังบอกอีกว่าฟาร์มากาบาค่ะช่วยให้อัตราการหลับลึกเนี่ยนะคะเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบสองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับกาบาจากแหล่งอื่นค่ะ นอกจากนี้นะคะฟาร์มากาบาตัวลิขสิทธิ์จากญี่ปุ่นที่ใส่ลงไปใน Night Shot นะคะเป็น non จี เอ็ม โอ ค่ะไม่ผ่านการตัดแต่งทางพันธุกรรมนะคะและเป็นแหล่งกาบาที่มีคุณภาพที่ได้จากธรรมชาติโดยการหมักเชื้อจุลินทรีย์สายพันธุ์ Lactobacillus hilgardii เค สาม ค่ะภายใต้กระบวนการควบคุมการหมักที่ดีที่สุดและก็มีมาตรฐานค่ะได้รับการรับรองทางการแพทย์ถึงคุณภาพ ประสิทธิภาพ และความปลอดภัยทั้งทางด้านการวิจัยและการรับรองจาก เอฟ ดี เอ องค์การอาหารและยาของประเทศสหรัฐอเมริกาให้เป็น จี อาร์ เอ เอส Generally Recognized as Safe คือได้รับการยอมรับว่าปลอดภัยและรับรองให้ใช้ในอาหารได้หลายๆประเทศสารสำคัญตัวที่สองนะคะที่จะเป็นตัวช่วยในการนอนหลับนะคะนั่นก็คือ L-Theanine L-Theanine ตัวที่ใส่ลงไปในน้ำหลับ Night Shot ของครูก้อยนะคะภายใต้ลิขสิทธิ์ Alpha Wave จากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะในปริมาณสูงสุด สองร้อย มิลลิกรัมค่ะ L-Theanine จะส่งเสริมการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะเมื่อทานคู่กับฟาร์มากาบาเพิ่มการผลิตคลื่นสมอง Alpha Wave ที่เป็นตัวช่วยลดความตึงเครียดลดความวิตกกังวลและลดความเหนื่อยล้าช่วยให้มีสมาธิมากขึ้นนอนหลับง่ายขึ้นและนอนหลับลึกขึ้นดีฟขึ้น ใน Night Shot นะคะมีส่วนผสมของ L-Theanine สูงสุดนะคะถึง สองร้อย มิลลิกรัมนะคะตามที่อย.กำหนด L-Theanine ตัวนี้นะคะที่ใส่ลงไปใน Night Shot ค่ะเป็นสารสกัดจากชาเขียวชั้นดีสายพันธุ์เกียวกุโระได้รับการรับรอง จี อาร์ เอ เอส นะคะและผ่านการรับรองโดยองค์การอาหารและยา เอฟ ดี เอ จากสหรัฐอเมริกาว่าสามารถเติมลงไปในอาหารได้อย่างปลอดภัยค่ะ L-Theanine นะคะมีความปลอดภัยสามารถเติมลงไปในอาหารได้นะคะไม่มีผลข้างเคียงค่ะจากการศึกษาด้านความปลอดภัยและการทดลองทางคลินิกจำนวนมากนอกจากนี้นะคะ L-Theanine ยังถูกใช้ในเครื่องดื่มอาหารอาหารเสริมนะคะตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ โดยไม่พบอาการข้างเคียงใดๆค่ะสารสกัดตัวที่สามนะคะคือ L-glutamine ค่ะโดยเราใส่นะคะ L-glutamine ลงไปในน้ำหลับ Night Shot สูงสุดถึง สองพัน มิลลิกรัมค่ะโดย L-glutamine ค่ะเป็นสารตั้งต้นนะคะในการผลิตกาบาซึ่งช่วยให้สมองทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นกระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมนได้ถึง สี่ เท่าช่วยให้หลับสนิทมากขึ้นและสดชื่นมากขึ้นหลังจากตื่นนอนค่ะลดความตึงเครียดป้องกันซึมเศร้านะคะและยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อการปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออีกด้วยค่ะสารสกัดตัวที่สี่นะคะนั่นก็คือ Black Currant ค่ะ Black Currant ตัวนี้นะคะเป็นระดับลิขสิทธิ์นะคะภายใต้ลิขสิทธิ์ Meiji Cassis จากประเทศญี่ปุ่นค่ะหลายคนอาจจะไม่รู้จัก Black Currant นะคะ Black Currant คือผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะที่อยู่ในทางยุโรปนะคะ แล้วก็ทางภาคเหนือของทวีปเอเชียค่ะ เป็นหนึ่งในตระกูลเบอร์รี่นะคะ หรือเรียกว่าราชาตระกูลเบอร์รี่เลยค่ะ เพราะ blackcurrant นะคะ อุดมไปด้วยวิตามินสูงนะคะ แล้วก็มีสารแอนโทไซยานินค่ะ ซึ่งจัดเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพไข่และคุณภาพสเปิร์ม อีกทั้งนะคะ ยังมีสรรพคุณในเรื่องของการป้องกันโรคหัวใจ มะเร็ง เบาหวาน และโรคสมองเสื่อมค่ะ blackcurrant นะคะ ยังช่วยบำรุงสายตาและบรรเทาอาการเมื่อยล้าบริเวณรอบดวงตาค่ะจากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยซุคุบะโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะ พบว่าการรับประทาน blackcurrant นะคะ ที่ให้แอนโทไซยานิน ห้าสิบ มิลลิกรัมขึ้นไป เป็นระยะเวลาติดต่อกันสามารถช่วยบรรเทาอาการเมื่อยล้าจากการใช้สายตานานๆได้ และยังช่วยให้สายตาทำงานได้ดีขึ้นในที่มืดนะคะ และยังช่วยปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตไปบริเวณปลายมือปลายเท้า รวมถึงความเมื่อยล้ารอบดวงตาค่ะ ทำให้เรานอนหลับพักผ่อนได้สบายมากขึ้นสารสำคัญตัวที่ห้านะคะ ตัวนี้จัดเป็นแร่ธาตุนะคะ นั่นก็คือแมกนีเซียม amino acid chelate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นแมกนีเซียมที่อยู่ในรูปของกรดอะมิโนค่ะ โมเลกุลขนาดเล็กนะคะ คล้ายกับโมเลกุลตามธรรมชาติที่ร่างกายมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ช่วยให้ร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้นกว่าแมกนีเซียมทั่วไป และนำไปใช้ได้อย่างเร็วขึ้นค่ะจากงานวิจัยพบว่าผู้ที่ทานแมกนีเซียมในปริมาณ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน จะช่วยให้การนอนหลับนั้นสบายขึ้น นอนหลับได้ไวกว่าปกตินะคะ ซึ่งผู้ที่มีอาการนอนหลับยากก็อาจจะเกิดจากร่างกายขาดแมกนีเซียม เพราะแมกนีเซียมนะคะเป็นตัวที่ส่งผลต่อคุณภาพของการนอน เพราะฉะนั้นถ้าร่างกายขาดแมกนีเซียมนะคะ ก็จะส่งผลทำให้นอนหลับไม่สนิทค่ะซึ่งในน้ำหลับ Night Shot นะคะ เราใส่คีเลตแมกนีเซียม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในปริมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมค่ะ ซึ่งเป็นปริมาณที่เพียงพอนะคะ ที่จะทำให้ร่างกายของเราไม่ขาดแมกนีเซียม และอาจจะนำไปสู่ภาวะการนอนหลับยาก หรือหลับไม่สนิทได้ค่ะ มีงานวิจัยหนึ่งพบว่าการทานแมกนีเซียมแบบอาหารเสริมในผู้สูงอายุนะคะ สามารถช่วยให้ตัวแปรของโรคนอนไม่หลับเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น รวมถึงมีระดับของฮอร์โมนเมลาโทนิน ฮอร์โมนคอร์ติซอลที่ balance ขึ้น นอกจากนี้นะคะ แมกนีเซียมยังมีประโยชน์ในเรื่องของการเจริญพันธุ์ค่ะ โดยแมกนีเซียมนะคะ เป็นตัวควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และเป็นตัวควบคุมอินซูลินค่ะ ซึ่งส่งผลต่อภาวะ พี ซี โอ เอส หรือภาวะไข่ไม่ตกเรื้อรังค่ะสารสกัดตัวที่หกก็คือสารสกัดจากทับทิมค่ะ ทับทิมนะคะเป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมมากว่าพันปีค่ะ รสชาติหวานอมเปรี้ยวนะคะ และยังมีคุณประโยชน์อีกมากมายเลยค่ะ โดยมีเมลาโทนินที่เป็นฮอร์โมนที่ควบคุมการหลับและการตื่น มีวิตามินซีค่ะที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ในทับทิมนะคะยังอุดมไปด้วยโฟเลตค่ะ ซึ่งจะมีน้อยในคนที่นอนไม่หลับนอกจากนี้ค่ะทับทิมยังเป็นแหล่งของแมกนีเซียมนะคะ ที่บรรเทาอาการนอนไม่หลับและปรับปรุงประสิทธิภาพของการนอน ระยะเวลาในการนอนให้หลับลึกมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะในทับทิมค่ะมีกรดแอลลาจิแทนนินนะคะ ที่มีส่วนช่วยลดการอักเสบได้ดี ซึ่งการทดลองพบว่าสารดังกล่าวนะคะ สามารถยับยั้งการสร้างไนตริกออกไซด์ค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการแข็งตัวของหลอดเลือดนะคะ มีงานวิจัยค่ะที่ตีพิมพ์ในวารสาร Reproductive Science เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ เขาศึกษาพบว่าการอักเสบในร่างกายเป็นสาเหตุหนึ่งของโรคสูติศาสตร์ค่ะ ซึ่งค่าการอักเสบนะคะส่งผลต่อการตกไข่และการสร้างฮอร์โมนรวมไปถึงเกี่ยวข้องกับภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ค่ะ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการมีบุตรนั้นนะคะ การอักเสบมีความสัมพันธ์กับการเกิดภาวะต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ถุงน้ำรังไข่ พี ซี โอ เอส อุ้งเชิงกรานอักเสบ ซีสต์รังไข่ เนื้องอก รังไข่เสื่อม วัยทองก่อนกำหนด เซลล์ไข่และเซลล์สเปิร์มด้อยคุณภาพ และการแท้งในระยะเริ่มต้น ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมาจะเห็นว่าทับทิมมีส่วนช่วยในการลดการอักเสบของร่างกายค่ะสารสกัดตัวที่เจ็ดนะคะ นั่นก็คือสารสกัดจากองุ่นดำค่ะ องุ่นดำนะคะ มีรสชาติอร่อยนะคะ อมเปรี้ยวอมหวานค่ะ ตัวนี้ค่ะ เป็นตัวช่วยเพิ่มฮอร์โมนเมลาโทนินในสมองมนุษย์นะคะ ซึ่งควบคุมการหลับและการตื่นค่ะ จึงทำให้เรานอนหลับง่ายขึ้นและนอนหลับลึกขึ้นค่ะ โดยสารสำคัญที่อยู่ในองุ่นดำนะคะ จะเป็นตัวช่วยหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินที่เหมาะสมค่ะ ช่วยบรรเทาอาการเจ็ตแลกโรคระยะการนอนหลับที่ล่าช้าและการนอนไม่หลับนะคะ นอกจากนี้สารสกัดที่มาจากองุ่นดำนะคะ ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงค่ะ ที่จะเป็นตัวช่วยชะลอวัย ชะลอการเสื่อมถอยของเซลล์ และยังช่วยเพิ่มระดับแอนตี้ออกซิแดนต์ในเลือดค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยการทำงานของหลอดเลือดและหัวใจที่ดีขึ้นค่ะ วิตามินตัวต่อไปนะคะ ที่มีผลต่อการนอนค่ะ นั่นก็คือวิตามิน บี หก และวิตามิน บี สิบสอง ค่ะมีรายงานจาก American Psychosomatic Society นะคะ จากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ระบุว่าการได้รับวิตามิน บี หก ที่ไม่เพียงพอนะคะ อาจจะเกิดอาการซึมเศร้าหงุดหงิดและอารมณ์แปรปรวนค่ะ ส่วนวิตามิน บี สิบสอง นะคะ เป็นตัวช่วยบรรเทาอาการการหลับยาก และก็การตื่นบ่อยในช่วงเวลากลางคืน นอกจากนี้วิตามิน บี สิบสอง ยังช่วยบำรุงประสาทและลดความเครียดอีกด้วยค่ะ ด้วยน้ำหลับ Night Shot วิตามินช่วยนอนหลับเพื่อการหลับลึก ฮอร์โมนดี มีลูกง่าย